รวมฮา หนึ่งนาที
แช่แช่
กิโมจิ
ตึ๊บเห็นดาวเลย
วิ่ง
โยแตก
เก๋ามากก็เข้ามาเลย
หายตัวโอนี่จังโอนี่จัง
ไม่ชอบฉันนี่
ช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่
เดี๋ยวกูมา สวัสดีครับน้อง
ซิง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 
เลือดสาดเลย
ซิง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 
เฮ้ยอยากดูเวทมนต์ไหมล่ะ
ไอ้สัส
หายตัว
อ้าวเฮ้ย
แตก
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่ง
ประยุทธ์จันโอชา
ทำโชค
แตกเฉยเลยเว้ย แช่แช่ ไปกันเลยสิวะ
เปิดซิงเลือดสาดเลย
เปิดโปร
โอเคพร้อมแล้วช่วงมาได้เลย
ไม่ได้
เกอร์โยก
Nope อีดาทาง Nope
ไม่ได้
ไปแล้วครับพี่ข้าม
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนพุตตี้ไป
อะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหม
เปิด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 ปองแป้งเปิดปอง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 เซลเล
ไอ้เหี้ยแม่
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่
ไม่ตาย ไม่ตายรอแป๊บ
อ๋อคิโมจิ
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่พี่เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
เดี๋ยวมึงเจอกู
ไอ้เหี้ยแม่
เปิดโปร
หายตัวได้เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้
Nope
Oh shit คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
แล้วเป็นคุยอะไรไอ้สัสไอ้เหี้ยแม่
ไปเกิดใหม่ไป
อ้าว
หลอกแบบดิจิตอลดิจิ
ช่วยกู
ได้เวลาฮีโร่
บุ้ม
ไม่ตายทำยังไงก็ไม่ตาย
แกน่ะได้ตายไปแล้ว อะไรนะ
ทีเดียวผมจะตาย จังหวะนี้ผมจะสวน
โอเค
สวัสดีครับ
ไอ้หน้าหี
Sorry sorry
ขาวโอ้โห
ไปเกิดใหม่ไป
มึงกวนตีนกูเหรอ
อืมค่ะครับพี่ผมเนี่ยตวงตีนพี่
แกน่ะได้ตายไปแล้ว อะไรนะ
Stupid. เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยากดูเวทมนต์ไหมล่ะ
กูไม่ธรรมดา
อ้าว
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
Sorry sorry
เปิดโปร
เออดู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 พี่ดูพี่ดูพี่
สวัสดีครับ
อะไรของมึง